อย่างกิจกรรมวันนี้นี่คือว่ากลุ่มวัตถุประสงค์เนี่ยค่ะเป็นกลุ่มไหนบ้าง
คือจริงๆแล้วตอนนี้ดูปัญหาทั่วไปของการติดเชื้อเอดส์เนี่ยแนวโน้มจากกลุ่มอายุลดลงก็เป็นเยาวชนมากขึ้นเราก็มุ่งเน้นที่กลุ่มเยาวชนที่นี่ก็เป็นจุดรวมของเยาวชนจุดใหญ่จุดหนึ่งแล้วเราก็เชิญนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆมาร่วมกิจกรรมด้วยเพราะว่าจากข้อมูลทางระบาดวิทยาเนี่ยพบว่าการติดเชื้อ HIV เนี่ยอายุน้อยลงน้อยลงก็เยาวชนก็มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดโรคมากขึ้นที่เราเห็นนะครับ
และอย่างตรงนี้นี่คาดว่าจะมีผลตอบรับจากน้องๆนี่คือ จะดีขึ้นไหมคะหรือว่ายังไง
เราก็หวังว่าเด็กกลุ่มนี้จะได้รับความรู้เก็บเกี่ยวความรู้ไปบางส่วนที่ตัวเองนั่นแล้วก็นำไปเผยแพร่เพื่อนอย่างน้อยตัวเองปฏิบัติเพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เขาค่อนข้างจะท้าทายชีวิตเขาเริ่มเป็นวัยรุ่นใหม่ๆเขาอยากลองอะไรก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษกลุ่มนี้ครับ
และอย่างพอจะทราบตัวเลขไหมคะว่ากลุ่มที่ว่าอายุลดลงเนี่ยมีจำนวนตัวเลขประมาณเท่าไหร่เฉพาะในภาคเหนือหรือเปล่าคะ
มัน ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยติดตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยเนี่ย 30,000 กว่ารายแล้วสะสมนะครับก็เหลืออยู่คงประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้รายใหม่เนี่ยอายุมันน้อยลงมาแต่เรามีตัวเลข
ค่ะ
2-3 ตัวซึ่งน่าสนใจก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราถามว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปหญิงบริการอะไรเป็นส่วนใหญ่เมื่อ10 กว่าปีตอนนี้กับเพื่อนกับคนรักเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อันที่2ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยก็ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับอันที่2มีตัวเลขอีกอันก็คือว่า ยอดคนป่วยที่ไปที่รักษากามโรค กลุ่มที่มีมากที่สุดคือกลุ่มเยาวชนกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเพราะนั้นก็เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งซึ่งว่าถ้าเผื่อเราไม่ทำงานส่งเสริมป้องกันอย่างเข้มข้นเนี่ยปัญหาเอดส์จะเกิดขึ้นในอนาคตค่อนข้างแน่นอน
แล้วจุดตรงนี้อยากจะให้พูดถึงอยากจะให้เหมือนกับว่าให้เด็กๆพวกเนี้ยค่ะหาความรู้ได้นอกจากงานตรงนี้แล้วเนี่ย
คือเรื่องของงานตรงนี้มันเป็นเพียงวันเดียวจริงๆน้องๆเด็กๆเนี่ยต้องให้ความสนใจและให้ความตระหนักถึงเรื่องโรคเอดส์เนี่ยตลอด
ค่ะ
365 วันเพราะว่าทุกคนที่มีโอกาสมีเพศสัมพันธ์คือคนที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเอดส์มากน้อยต่างกันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ความสนใจต้องการตระหนักเรื่องนี้ทุกวันที่ดำรงชีวิตอยู่โดยเฉพาะในวัยเรียนนี่เป็นวัยที่ท้าทายนะการดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้คุมสติไม่ได้เพราะฉะนั้นน้องๆต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ
แล้วอย่างพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะอยากจะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยถ้าเผื่อเป็นไปได้สอนเรื่องนี้กับลูกโดยตรงเลยครับเพราะว่าพฤติกรรมทางเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าเผื่อมีแล้วถ้าเผื่อไม่ป้องกันมันจะเกิดอะไรสามารถคุยได้เรื่องนี้เราต้องเริ่มคุยกับน้องๆในโดยเฉพาะในวัยรุ่นได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่คุยกับเขาเขาคุยกับเพื่อนเนี่ยก็จะไปปรึกษาวิธีทางที่ไม่ค่อยถูกนะครับ